นิปาเต
นิปาเต
ความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของหลักพระพุทธศาสนา วันนี้โรงเรียนบ้านแม่ป่าเหนือได้นำนักเรียนมาร่วมสืบสานประเพณีวันมาฆบูชา ณ วัดแม่ป่าเหนือ
สวัสดีครับวันนี้พวกผมโรงเรียนบ้านแม่ปาเหนือได้มาเวียนเทียนที่วัดแม่ปาเหนือเนื่องจากวันมาฆบูชาครับ เราไปชมภาพกันเลยนะครับ
ประชุมของพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในวันมาฆบูชา ในประวัติของพระพุทธศาสนา จึงทำให้ทุกวันนี้เราชาวพุทธศาสนาจะต้องจรรโลงวัฒนธรรมประเพณี สืบสานวัฒนธรรมที่ดีของวันสำคัญของศาสนาได้ การฝึกให้นักเรียนรู้จักสมาธิ รู้จักจรรโลงพระพุทธศาสนา โรงเรียนบ้านแม่ปะเหนือได้ฝึกระเบียบและคุณธรรม ในการเข้าวัด และการเข้าฟังธรรมะจากพระพุทธศาสนาจากเจ้าอาวาส วันนี้นะครับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ปะเหนือพร้อมคณะครูได้มาเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความเป็นพระพุทธศาสนา และในวันนี้นะครับวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงให้โอวาทปาติโมกข์และบวชพระพุทธรูปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับ ขอแรงกุศลและแรงบุญบุญกุศลทำให้ทุกท่านที่ฟังคลิปและชมคลิปในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้จะมาเวียนเทียนกันที่วัดแม่ป่าเหนือในวันมาฆบูชากัน เราจะพาพาไปดูภาพกันเลยนะครับ มาทางนี้ครับ วันนี้มาเวียนเทียนเป็นไงบ้างครับ ก็รู้สึกแบบดีใจครับ รู้สึกชื่นใจอยากพระพุทธศาสนาก็จะตามทำตามวิถีชีวิตต่อไป